ในปี 2025 Suzuki Carry ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น โครงสร้างตัวถังแข็งแกร่งและรองรับน้ำหนักได้มากขึ้น ทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ธุรกิจขนส่งขนาดเล็กกำลังเติบโต การเลือกใช้ Carry เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าทั้งในแง่ของราคาและความประหยัดน้ำมัน ด้านหน้าของ Suzuki Carry มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าขนาดใหญ่เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ยามค่ำคืน กันชนหน้าออกแบบให้ดูแข็งแกร่งขึ้น เพิ่มมิติให้กับตัวรถมากขึ้นมิติตัวถังโดยรวมถูกออกแบบให้กระทัดรัด สามารถขับขี่ในพื้นที่แคบได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่ยังคงพื้นที่กระบะด้านหลังให้กว้างขวางเพียงพอสำหรับบรรทุกของ ขุมพลังของ Suzuki Carry ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรที่ให้สมรรถนะดีเยี่ยมและยังมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัด ระบบส่งกำลังแบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดให้การขับขี่ที่ราบรื่นและทนทาน เหมาะกับการบรรทุกหนักระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบแหนบซ้อนช่วยให้รองรับน้ำหนักได้ดีและยังให้ความนุ่มนวลขณะขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Carry ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางมากขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบให้สบายขึ้นลดอาการเมื่อยล้าเมื่อต้องขับขี่ระยะไกล แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยพร้อมช่องเก็บของมากมายสำหรับเก็บเอกสารหรืออุปกรณ์ที่จำเป็น พวงมาลัยดีไซน์ใหม่จับถนัดมือและตำแหน่งการนั่งขับช่วยให้ทัศนวิสัยดีขึ้น กระบะด้านหลังของ Suzuki Carry ปี 2025 ถูกออกแบบมาให้รองรับการบรรทุกของได้มากขึ้น ความกว้างของกระบะเพิ่มขึ้นรองรับพาเลตขนาดมาตรฐานได้อย่างง่ายดาย พื้นกระบะแข็งแรงขึ้นรองรับน้ำหนักได้ดีขึ้นฝากระบะสามารถเปิดได้ 3 ด้านช่วยให้การขนถ่ายสินค้าสะดวกมากขึ้น ซึ่งเหมาะสำหรับธุรกิจขนส่งร้านค้าปลีกหรือแม้แต่เกษตรกรที่ต้องการใช้รถบรรทุกผลผลิตทางการเกษตร อีกหนึ่งจุดเด่นของ Suzuki Carry คือความประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ เครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้ใช้เชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบระบายความร้อนถูกออกแบบใหม่ให้รองรับการใช้งานหนักในอุณหภูมิที่สูงได้ดี ในขณะที่ระบบไอเสียผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ระบบความปลอดภัยของ Suzuki Carry ปี 2025 ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่นอกจากนี้โครงสร้างตัวถังได้รับการออกแบบให้รองรับแรงกระแทก ลดความเสียหายหากเกิดอุบัติเหตุคานเสริมด้านข้างช่วยป้องกันแรงกระแทกจากด้านข้างทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับการปกป้องที่ดีขึ้น อีกหนึ่งข้อได้เปรียบของ Suzuki Carry คือความสามารถในการปรับแต่งให้เหมาะสมกับการใช้งานที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการดัดแปลงเป็นรถตู้แช่เย็นสำหรับขนส่งอาหารสด รถตู้สำหรับร้านค้ารถพ่วงหรือแม้แต่รถสำหรับใช้งานในไร่นาหรือฟาร์ม ด้วยโครงสร้างที่ออกแบบมาให้รองรับการดัดแปลงได้ง่ายทำให้ Suzuki Carry เป็นตัวเลือกที่ยืดหยุ่นและคุ้มค่ามากที่สุด ราคาของ Suzuki Carry ปี 2025 ในประเทศไทยยังคงเป็นจุดเด่นด้วยราคาที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย และมีตัวเลือกทางการเงินที่หลากหลาย ทำให้เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กสามารถเป็นเจ้าของได้โดยไม่ต้องลงทุนสูงจนเกินไป อีกทั้งยังมีศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้การบำรุงรักษาและอะไหล่หาง่าย โดยสรุปแล้ว Suzuki Carry ปี 2025 เป็นรถกระบะขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนส่งการค้าปลีกหรือการเกษตรด้วยสมรรถนะที่ดีเยี่ยมความทนทานความประหยัดน้ำมันและราคาที่คุ้มค่าทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่เชื่อถือได้ หากคุณกำลังมองหารถกระบะสำหรับใช้งานหนักแต่ยังคงประหยัดค่าใช้จ่าย Suzuki Carry คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม